ผมลาก่อนกับพี่นอนตุดคนโอกาสหน้าปราบจะมารับใจไหมพี่เต็น
ติ๋ง
เต็น
ครับ
แต่นี่มีรถเกลือนรับจานมันไหม
อ๋อลุย รถเครื่องตู้ก็ยัง รถเครื่องลุยแม่ตัวยอดเดี๋ยวผมไปหาสักกันนักร้องรอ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 เออน้องเบ้าไปจ้องนักร้องตีเอ้ย ตีกลอกกันจ้องนักร้อง
แค่ปูจับจับจนนนัดรอนนัดรอนนอนไหมเกี่ยวเลยพวก
อ่าไม่ถามว่าคนไหนกับเทวาเป็นนักร้องให้ผมไปท่องครับ
บ้ามาได้อย่างเรากูเลยมาไม่ปกติตัวไหวร้อย
ไม่ถามว่าคนไหนกับเทวาเป็นนักร้องเทวา ยายผมไปท่องครับ
เนี่ยผมนี่เป็นนัดรอน
อ๋อนักร้องถ้าเตือนไปรถเครื่องผมนาเตือนจะดังก็ไปเลยเพราะต่อไปนี้เตือนจะเป็นนักร้องที่มาแรงแซงต่างโกงหัวบงละจมปลักเลือดเดือดปุดปุดชุดจะเก่าเป้าตังโข
อย่าเล่นแบบนั้นแล้วผมเจียวเจียวเจียวลอยไล่ไหมไปจนมาอ่ะ
ไปท่องครับได้ครับได้ได้แล้วนี่คุณนี่ไปลงตรงไหนครับ
ฮะ
ว่าคุณนี่ไปลงตรงไหน
แล้วตันกับรถอยู่พื้นไม่รู้ว่าผู้โดยสารลงไหนกับตำเป็ดนะ
ผมยังกันลาววันนี้ไม่พ้นผมลาว
กับรถกี่ปีแล้วตัน
ห้าปีแล้วครับ
เห็นไม่โลเหลือนมาผู้โดยสารลงไหน
พอดีผมหยุดเสียปีหนึ่งกันแล้วครับ
หยุดไปนะ
ผมติดร่าง
ก็อะไรอ่ะ
ผมแต่งผู้โดยสารตายครับ
โยเจ้ยเจ้ยนักร้องอีตายยัน
แลกกันแล้วแล้วผมจะไปมือผมเจียวเจียวเจียว
แรกให้ดีก็ไม่ต่ำร้อย
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่พิมพ์ให้รางวัลไหนนั่งมาจำนวนสองร้อยบาทครับพร้อมเครื่องดื่มขอบคุณมากครับผู้อื่นจะลอกเลียนแบบก็ไม่จะวนลิขสิทธิ์ถึงจะตันแยงมาได้ตั้งรูมันขอบคุณมากครับ
อ่าได้ครับตกลงคุณนี่ไปลงตรงไหนบอกให้ชัดผมได้ไปส่งให้กันในเมืองตรังนี้เต้นบอกเลยผมรอเองพี่ใครจะมาขับมาจีบ
ปั๊มไปล่นที่แย่ตันดามัน
ตรงไหนล่ะเรียกันนะมัน
เอามืออาชีพน้อยเห็นมึงรู้จักไหม
ไม่เดี๋ยวขับรถนานจังแล้วมอนพบ
มึงอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวมึงบ้าน
ผมโยโกกอบ
ฮะ
เห็นไหมจะไม่จ่ายอย่างเดียวกันเลย
ไม่ก็ก็มันที่จังหวัดตรังเนาะ เนี่ยอันดามันนั้นตีน้อยอย่าง
โอ้ รวยเลย
แล้วไปโตกไม้ไม้ไม่รู้จักที่ เดี๋ยวครับเราส่งคนในตำเลรู้ทุกวันแต่ว่าผมไม่วันพบ
โอ้ โยบรู้ไม่รู้จักเรียกอันดามัน
ตรงไหนหรอ
แต่มันไปแยกได้หลายตั้งนั้น ตั้งไปตรังนั้น ตั้งไปกระบี่ตั้งหนึ่งกระบี่ตั้งหนึ่งตรัง
อ๋อแต่ก็ประตูอังนั้นเออนึกออกแล้ว นึกออกแล้วแต่ผมไม่รู้จักความเฉยได้
อ๋อ
ผมอยากด้นนี่
อยากด้น
ครับ ก็ได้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 ผมไปตรงไหน นะครับเดี๋ยวผมพาไปต่างรัฐไม่ไกลแรงนะรอมคนในพื้นที่ ยัดบุรุษน้องๆบุยสั้นมาตกไปโต๊ะไหม มันกินการอดน้ำไกลก็เบอร์ นี่ต่อเดียวออกจากนี้ก็ข้าวก็ข้าวนะ ข้าวกล่องม้วนนะ ข้าวที่เอกตอนเรียนนะอ่าแล้วก็เก็บพูดไปไม่ไกลแล้ว ข้าวรัตนา
น้อยไปน้อย
ก็ข้าวกาปาง
ไป
น้อยอย่าทำตาตะกูข้าเองเลย
นักเลย
ข้าวกาปางอะไรเดียวขึ้นบางขั้นนะอ่า ข้าวบางขั้นข้าวลำทับข้าวลำทับแล้วมาแยกออกตั้งกล่องทอม กล่องทอมแล้วมาข้าววังวิเศษอ่ามันแกข้าวตังแล้วมาเลย ข้าววังวิเศษข้าวกวนกุนอ่า กวนกุนแล้วบอกตำเลบอกตำเลกันเนี่ยข้าวลัดว่ายอดอ่าอ่า มาข้าวตำเลแล้วกันตึงเรียกกระดามันนั่นแหละ
ไปเยี่ยมปอมึงเจ๊กล่องตอม ปอมไปทำไรอยู่กล่องตอมมา
มันไปได้อยู่กับแม่มึงแหละ
อ๋อ ลูกได้บอกเรากู ไปได้แม่กูไปโยแหน่งเหนื่อยไม่โตเลยได้พวดแล้วกันนะ ได้ก็ปล่อยบานี้ รมดองอะไรกันนั้น
เอาไม่แล้ว
ไปไอ้เจ้าเวลา มึงก้าวตั้งหน้าเบื้องที่ไม่แก่ว่าไปออกหน้าโยง กันก็ป้าป้า ไปออกเมืองลุงนะ เวียนขึ้นมาที่แยกรัตภูมิ ก้าวมาแต่ออกไอ้ตองนุ่ยแล้วมาออกไอ้กวนกาลงก้าวมาตองว่ามาออกป่าเลี้ยนก้าวยันตาก้าวตรงมาหน้าโยงนั่นไม่มาออกไอ้ตีอันดามันแก่ว่าเออ
อ๋อเออจริงไปใจกล่องตอมลาว ตั้งใจนมเปรี้ยวจริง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 
ผมแหล่แหล่ผมเดินไปว่านี่ แหล่แหล่มันไกลก็เบอร์เราต่อได้ตึ้ง ควันคนบอตันควันเป็น ว่าพื้นนี่ตดล้น
ฮะ
ไปจนไม่ไปจนนี่ตดล้น
ไม่ว่านไม่พอมันล้นตด
ไร อันในตดล้นโอเคนะไปจนไม่ไปจน
มันก็ไปอะไรใครว่าได้อ่ะ
การรถต่อไหนนี่
กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพง
อ๋อไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใกล้ก็เลย
มันลำบากไปเลยคนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้ อ่ะ กันน้อยได้กันแล้ว
เออ กาโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้ใจ
กาผมก็รักร่องรอยนะพี่ลงนะ
ไอ้ไล่ไปที่ยาดันดามันตันจอดลอย เป็นเล่นผมว่า
ไอ้แกงเล่นก็กินแต่ร่องรอยเขาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นเล่นมาเป็นเล่นนี่การรถนะ
อ๋อแพง
ก็แลบ
ตาแพงกันอย่าไปมันเลย ผมไม่อายผมมันผมกดหัวขาด ผมบอยโรดเนี่ย ถ้าเตือนไม่ไปก็ไม่ต้องแรง ว่าแพง ร่องรอยไม่แม่เบียร์กินเตียง ไปอันดามันมันจะแก่ เวียนต่างระเบิดซี่เนาะ
โอ้อย่างนี้แตกไปเลย อย่าไปแต่ปลาโน่เหล่าเล่า
มึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว
อ๋อ
จอดลอยเยอะ
ร่องรอยถ้าปันนี้ถ้าเตือนขับเองพวกไม่รอได้รอยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารอดรอยนึง
กำจอดลอยแล้วนะ แกตื่นตันขึ้นตันหลอนผม
เราลงอีไปไม่ไปอ่ะ
แกตื่นครับแต่ประมาณจอดลอย
ได้แต่มันได้ สองรอยก็ได้ไปลงเออหินดูคนจนพร้อมกับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแขนแพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังตอนมาก่อนนะมามัดจำก่อนสักร้อยนะ
ไอ้ไรก็
เอาเบียร์มามัดจำก่อนสักร้อย
เฮ้ตันไม่เชื่อผมนัดหลอนดัน
ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปตรงตับเตียงผมก็ต้องรอย มันว่าได้ไปตึงตับเตียงจากให้รอยเดียวตายนะ
ใช่
มันว่าหัวผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยรอยเล่งปลื้อลาวเพื่อนว่าวันนั้น มันเล่งอะโตกเลยมันว่าเปลืองมันเราเราเราก็เบงพีมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแพ้มันนาที่บ้านนา คนลาวผมคนลาว
ลุมบานัดเนียนแล้ว
ไม่ติดตำเรือแล้วผม น้ำมันก็แพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส
รถยนต์
รถเครื่อง
รถเครื่องนี่ติดแก๊ส
คันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่กับเมียใจผมตุกไป ไปตั้งตั้งเขาไว้แล้วก็เอาตั้งไม้มาแล้วกันผมไม่ใจเบียร์ก็ตีกับตาผมติดแก๊สก็เลย
นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน
ไม่เอาเปลือกก็เอาแต่ผมไม่ให้เออ
บ้ากันกูเลย
ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนายกับหมากแล้วแต่ว่ายอดแต่นี่บ้านเราดีตั้งด้านเต็มเม็ดกลางล้น
เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งดัน
โอ้ไอ้แม่มึงเอาตำลงไป
เจ็บได้
ด้านนายไม่ใช่ด้านอัด
หมวกกันน็อกตื้อไว้มั้งไอ้ถ้าไปไหนปลอดภัยก็ว่าแล้วใส่หมวกเปิดไฟใส่หมวก
นั่นในพวกหมวกกันน็อกอย่างน้อยแล้ววันก่อนแม่ไอ้ไอ้มา พอก้าวลาดตึงได้กว่าพอลุงปลานาก็จับหมวกกันกับผมจัดปน
ใช่
ไม่โรไม่โรตื้อเห็นว่าก็จับหมวก
ก็จับบ่ไม่ใช่
ไม่โรนะเอ็นจับกันจ้าจับปูยัง
ตกจับเลยกันแล้ว
หวาน ผมมาตกจับผมไม่ผมจะลาดแล้วผมแหวกกาลาดซอด ซื้อลูกแต่งจีนน้อยนึงแควกกินเนื้อจ้าแล้วผมตับหมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊กอกจ้า
นายเลยตีบูแหละแต่งจีนเป็นหมวก
มารัวนายอันตะเกตาลายคนแก่ คลองบอดีไอ้ผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแจ้งแดดมันซ่องมันเถียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพานเลยน้องมา คลอง
บาชาติแล้วจำโย
นายดูไปลองเออจำโยละมา
เออนี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แก้บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าตึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแหวเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ
ใช่ละเปล่า
นั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนุ่มเปรี้ยวสักปองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย
อ๋อมันดับกลิ่นเหล้า
ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม
ไอ้ไรไร
อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้า เรารู้จักป่าตัวนะ
นึกว่ามันแหน่ดีดี ไอ้ตัดล่อนไปจนนะ
ได้ ค่ารถสองร้อยนะ
ก็แลบ
เออ เพราะมันลำบากไปลงเออ
แกปลอดภัยนั่น
แม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับพวกมันใบไม้
เว้นยางรถหัวลานแวว
ไอ้นี่พอดีบวชเก้าซ่า
ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นหนึ่งเต่าได้อะ
ตามใจตามได้มันมาไม้เบียร์เปลี่ยนพี่น้องไม่มีเปลี่ยน แค่เอียนไปก่อน
ใช่อะ
ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาครอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียงาแปดคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ ได้ลาวแล้ว
แต่เดินตามลูกเมียมาเจอ อันเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ มันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่เข้าใจเรา ไม่รู้กว้าง
ผมนกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก่อนออกแล้วแหละ
อ๋อ แหลมได้ต้อยกับกับรถเครื่องนี้กู
มันแหลมได้จนไงคนตามอ่างนี่
ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้หวน
ฮะ
ว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย
ไม่ได้ลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
เออไอ้ดาวว่าป้อน
ป้อนนะ
เขาว่าเออไอ้พ่อดื้อรถ
ต้นแรกผมเป็นคนป้อนรถเหรอพี่น้อง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอยโรผมเกิดมาตั้งอายุปนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถอันกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร เพราะผมไม่ป้อนนั่นแหละ
โอ้ นึกว่าตื้อแท็กซี่
ไม่
แต่ตื้อรถตื้อรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับแม่ยายซื้อให้แม่ยาย
แข็งนะแม่ยายเขาซื้อเราได้ลูกเกย
อ้าวเราโยแม่ยายรักล่ะ ลูกเกยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายอัน
ลูกเกยซ้ำคนลูกเจ้าแกซ้ำเจ้าเลย
ไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวตาแต่เมียผม แต่ลูกเกยอันซ้ำคน
เฮ้ย เฮ้ย
ฮันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่ใช่ขึ้นปลอมันเตียงซ้ำคนเดียวละลูกเกยกันนี่
เออ มึงก็ไปส่งนักร้อง
ครับครับครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน
แกดีอัน
แม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆจอพี่ตายหลอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน ต้นใจให้ไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู
ผมไปดีไหมวะ ควันแรกกันแล้วแล้วผมเจียวเจียวเจียวนั่นนี่ มึงก็อยากกล้าแรงดิ ควันแรกกันแล้วนะ
มึงก็ไปเร็วๆตายอย่าช้าละ นี่จอจมเปลืองมันเพอดิ
อย่าเปลืองมันเพื่อว่ารถกูเครื่องไม่จะติดนี่
มาก็ผมจอดเจ๊ๆกับเปลืองมันจอยมันรัว
อ๋อ
ไม่ตัดเครื่องงำกินมันเหมือนกันนะนี่ว่ารัวเต็มจานแล้วนี่ เนี่ยเดี๋ยวใครเอายาทุ่มมาต้มน้ำติดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่อุดเจ้าเบียร์ไหนมาอุดล่ะ
ตั้งมันกี่บาทอะอุดนึง
มาที่ทำเรื่องไหม หาเวน่า
ไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับรถเดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับรถแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว แน่ๆไปลงดอกแจตีดิ
อ๋อ เดี๋ยวมึงกลับมาเองเจ้อ
อ๋อเออลืม
ไม่ปัจจัยดอกแกรถมึง
ไม่ดอกแจไม่จ่ายก็ผมการอาชีพไม่เรียนใส่อาชีพไม่เรียนต่อใจตรงนี้
อ๋อ
ต่อใจตรงอะไรทำงานเลย
มึงไปได้
ทำกับเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน ในผู้โดยสารมาแน่แล้ว
บ้ากันจริงอะไรล่ะ ยืนอยู่ล่างมึงงั้นหัวรถ
เออลืมแล้วพอแล้วผมมาจริงแล้ว ใช่แล้วผมมาพอแล้ว ฮันวันนี้คนแก่คนหนึ่งใจผมไปตรงที่บ้านแก บอกผมหันหัวรถถึงผมไม่เห็นแกก็เลยผมไปบอล ไปถึงบ้านแล้วแกตัวไอ้ลงมารับ ผมว่าให้แกเดินมาบ้านผมแต่ผมก็ลงไปตรงบ้านแก บ้านแกอยู่น้อยถึงก่อนบ้านผม
อ๋อ
แล้วผมกำแล้วเมียไม่ให้ไปตรงครับผมไม่ พอเต้ามารับ
ก็อย่างไรแล้ว
อย่าอืม
เห็นไหมปอเต้ามารับ
อ๋ออย่าเราได้กับพอเต้านานแล้วนี่
เนี่ยไม่เต้ามึงละ
ไม่เต้าหัวผู้ของจ้ะ
อ๋อ ไอ้จงเอากันพืช ตั้งเรื่นละ
ไม่นกอีตายหลังที่แม่ยายไปได้ครับผม
อ๋อ เปรตกันกูแหละ บาดหลวก
ไปเดินทางเออ
ไปได้
ขึ้นนะนะมาขึ้นนะ
ปลอดภัยนะ
เออไม่ไม่ไปกับผมไม่ต้องกลัว เชิญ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 
ลาก่อนพี่น้องเออปลามไปมาแล้ว ให้โชคดีและบารมีปอดตันไกลคุ้มครองน้องเออ ให้ดังยิ่งๆขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน นักร้องเลื่อนลงแล้ว ไอ้เจงมาเลยนักร้องปลาลงแล้วเลย เจง
อ๋อ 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 แต่เหรอ น้องปราบ น้องปราบแล้วหรอแล้ว น้องปราบ
แกว่าบ่มไปส่งลงไปยอดไว้บ้านก่อน
เฮ้ย มากี่กอกี่กอ มาเลยบัดเตงป่าจงหลงมั้ง ลำบากกันนะเราเครื่องเต็มอยู่กันบาบาเพนมามาน้องมามามากี่กอกี่กอ ไปโรงพยาบาลคน เดินมาตั้งนี้ นวลหน้าหว่างหน้าบ้าน
ไม่เอาไปไปลงไปยาไม่นะ
ได้ใต้ห้องกลางตั้งแล้ว บ้าบ้าจังปี มาเดี๋ยวพบนุกว่าใจก็รู้ไปจีบยิ่งตึงน้อยเราจะเดินบายกับนักร้อง เห็นดูใจยันแกมาแก้แล้วแกแล้วลูกศิษย์
จานเปรตโดดลงไอ้ตอนตั้งไม่เชื่อการรถ กูมาดนั่นคน จ้องรอย้ายไม่ได้ เราปลังมันแล้วนี่ เราไปไม่ตันถึงก็คอมันแหละลังหาโดดลงมาแล้ว เนี่ยผมแต่ผมเบื่อเบื่อเพราะอะไร อาชีพวิ่งรถนี่ผมไม่กระจอบ จาดเนี่ยวันนี้คนเรา มันบอกว่ามาไม้ก็ได้เราไปตรงไหนก็ได้ปลอบเรากับเรามันหนักเลงพอ ปักช่อกันนะ ตั้งร่องรอยไม่ปักโดดลง
ก็แล้วบ้านนี้
เอามาตากูเอาแต่มึงอะไร
เมาไร
มึงอะไรใจบาวันกี่รถกู
ผมปิดลาวกู
เอามาร่องรอย
ไม่อาย
ไม่ให้กูแจ้งนาย ตอนนี้ตำรวจมาตั้งโรงพักมึงก่อนเลยนะ
ไม่ต้องแจ้งนายแต่ว่ามึงอยู่นู่น
แล้วห้ากูตายอ่ะ
ไม่อ่ะเพื่อมึงตกหนักรองไอ้ล้นลง
อ่าอย่าโยโยไม่ได้แล้ว ก็อยู่ยากแล้ว ไม่จะอยู่ไหนแล้ว แต่แต่อมจริงแล้วกูเดี๋ยวนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ววันนี้
ไปใหญ่ดีดิ ใช่ดิ เราลักไก่ย่างแม่กาย มาอย่าบังกู อย่าบังกูกันอ่ะ ไม่ต้องออกมาอย่างกูนะ
แกตีนจอกเนาะ
แค่นี้ แน่จริงชนแล้วดิ ไอ้รถเปรต มาชนกูแล้วดิ มาแล้ว ไปดิไปดิ